สายใยมันคล้ายๆเรื่องของการผูกพันไหมครับหลวงตา
สายใยก็คือกรรมที่เราทำทุกวันเนี่ย เวลาเรานึกมันเป็นสายใย
ครับ
เวลานึกมันมีอาการไง เข้าใจไหมเหมือนเรากับเพื่อนเราอ่ะ
อ๋อ ครับ
มันไม่สายใยมันทำกรรมร่วมกันมา เวลาเรานึกมันก็เป็นสายใยขึ้นมา
อ๋อ
ทั้งดีหรือไม่ดี
ครับ
เราไปฆ่าเขาน่ะปานาตินากาเมมุสาสุราเราทำบ่อยๆมันก็เป็นสายใย
สายใยที่มันแน่นหนา
มันเป็นกรรม ถูก
ครับ
เวลาเรานึกมันมาไหม
มันมาง่ายเลยใช่ไหมครับ
มันมาทางตาหูจมูกลิ้นกายด้วย
อืม
มันเพิ่มบ่อยๆด้วย
ครับ
ไม่ยากนะ ใครบอกว่าสวดมนต์ไม่มีประโยชน์เนี่ย ไม่ใช่หรอกเขาไม่รู้ถ้าเขารู้เขาจะสวดอยู่ฮะ
ครับ ถ้าเกิดมีคนเขามาบอกว่าเหมือน เขาไม่รู้จะอยู่ไปทำไมหลวงตาเหมือนชีวิตมันไม่มีคุณค่าไม่มีประโยชน์คือไม่ต้องอยู่ก็ได้นะครับอยากจะไปเลยอะไรเงี้ย
โอ้โหเขาไม่เข้าใจในโลกของวิญญาณนะ
ครับ
โลกวิญญาณมันลำบากกว่าโลกมนุษย์เป็นหน้ามือเป็นหลังมือนะ หลวงพ่อถึงให้พิสูจน์ไง
ครับ
มนุษย์เนี่ยพิสูจน์ได้ทุกเรื่องแหละท่านว่า พิสูจน์ว่านรกมันมีไหมสวรรค์มีไหมเนี่ย โลกวิญญาณมันเป็นยังไงเนี่ย ถ้ารู้แล้วเนี่ยโอ้ มันไม่ฆ่าตัวตายหรอกเพราะอะไร
ครับ
เพราะมันติดภูมิ ติดภูมิหมายถึงจะอยู่ในภูมิในอีกนาน
อ๋อ
มันนานกว่าภูมิอื่นไง
ครับตอนเป็นมนุษย์ว่าทุกข์แล้วนะครับ
ถูก ในภูมิ ปลายตายแล้วเนี่ยโลกวิญญาณทุกข์กว่าเก่าอีก
ครับ
เพราะมันมีอารมณ์เดียว
อืม
มนุษย์มีสองอารมณ์ เวลาทุกข์เราก็เปลี่ยนได้
ครับ
มีวิธีการเปลี่ยน อยู่ที่เราจะเปลี่ยนยังไง
อ่า
เปลี่ยนไปรื่นเริงก็ได้มันเทิงใจก็ได้ เปลี่ยนไปสวดมนต์ก็ได้ ไปฝึกกรรมฐานก็ได้ เปลี่ยนคลื่นของความทุกข์
ครับ เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนความเป็นอยู่เปลี่ยนที่อยู่
ใช่ ใช่
เปลี่ยนคนรอบข้าง
ใช่
อืม
ถ้าตายแล้วเปลี่ยนไม่ได้นี่
ครับ
มันอารมณ์เดียวเป็นผีเป็นวิญญาณ เนี่ย ต้องศึกษาให้เข้าใจ
ครับ
อย่างพุทธศาสนาจริงๆไม่ใช่ศาสนาพุทธอยู่ในตำรานะไม่ใช่
ครับ
อยู่ในหนังสือไม่ใช่ อยู่ที่ความรู้สึกที่เราฝึกเนี่ย
อ๋อ เพราะอย่างสภาวะสังคมคนรอบข้างก็มีผลต่อตัวเราโดยตรงใช่ไหมครับหลวงตา
แน่นอนท่านบอกว่าอยู่ที่ไหนที่ ทำให้เอง ไม่สบายเองจะไปอยู่
ครับ
อ้าว
อืม
รับมาทางหู เข้าใจเข้าไปที่ใจ ตาหูจมูกลิ้นกายเข้าไปที่ใจนะ
อ่า
รับมาไม่สบายที่ไปอยู่ทำไมล่ะ
แล้วถ้าจุดนั้นเป็นเหมือนคนรอบข้างญาติพี่น้องเงี้ยครับพ่อแม่เงี้ยครับ
ทิ้งอ่ะ ทิ้งอ่ะ หลวงตานะไม่ได้พูดถึงคนอื่นนะ
อืม ครับ
ทิ้งเพราะว่า มันจะชิน ถ้าชินนะมันออกยากนะ ในอนาคต ออกยาก
ครับ
เพราะตอนที่หลวงตาเริ่มฝึกกับหลวงพ่อก็เริ่มแล้วเริ่มเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้ว ความเคยชินเนี่ย เรื่องทุกเรื่องในมนุษย์เนี่ยความเคยชิน เราชินเรื่องอะไรล่ะหงุดหงิดโกรธง่าย
ครับ
ขี้อิจฉา
ครับ
เนี่ยมันชินอย่างนั้นแหละ
โอ้
มันไม่ใช่วันสองวัน
มันจะสะสม
<laughs> มันฝึกเป็น
ครับ
บางคนเป็นหลายปีบางคนเป็นหลายชาติด้วยนั่นแหะคือความเคยชิน นิดหน่อยก็หงุดหงิดแล้ว
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ชินไหม ทำร้ายตัวเองไหม โรคกินไหม กินนะ
ครับ
โรคมันกินกระดูกกินเนื้อกินหนังกินกระดูก เพราะจิตมันควบคุมอยู่ไง พอจิตรับมามันก็ไปทั้งธาตุเลย
ครับ
<laughs> น่ากลัวนะตุ๊
อืม โรคของใจนะครับหลวงตา เราใช้ระยะเวลารักษานานแค่ไหนครับถ้าเอาทางพุทธศาสตร์หรือทางพุทธมนต์เข้าไปช่วยเนี่ยครับ
โอ้ตลอดชีวิตอะตุ ต้องอยู่กับสายใย ไตรสรณาคมต้องบันทึก ตลอดเวลา ที่จำได้
ครับ
ถ้าคิดถึงเรื่องโลกอารมณ์ไม่ดีเปลี่ยนทันทีนะ เปลี่ยนมาอยู่กับพระทันทีเลยเปลี่ยนอยู่กับสวดมนต์ หรือไม่ก็แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ยิ่งคนป่วยเนี่ย ต้องอยู่กับพระเลยอย่างเดียวเลย
ครับ
เพราะคนป่วยเนี่ย ถ้าป่วยโดยกรรมพันธุ์เนี่ยมันอยู่ด้วยกันกับธาตุแล้ว จิตกับธาตุมันอยู่ด้วยกันแล้ว แล้วสังเกตคนนี้เห็นนะ รักษายากนะ
ครับ
รักษาตลอดชีวิตยังยากเลย มันต้องใช้ ระบบ ปัจจุบัน
อ่า
คือยาปัจจุบันไปบังคับ ยาปัจจุบันไปบังคับมัน
อืม
เพราะมันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ
ครับ
จิตกับธาตุธาตุกับจิต จิตกับกายกายกับจิตประมาณนี้ การเกิดมันเกิดพร้อมกันนะ โดยกรรม สายใยแห่งกรรม
ครับ
สมัยที่ฝึกท่านให้ดูว่าอยู่ในท้องมันเป็นผู้หญิงผู้ชาย ฝึกแม้กระทั่งมันโตได้ไปไหน แต่ถ้ามันเปลี่ยนกรรมนะ เปลี่ยนสายใยนะมันก็เปลี่ยนภพชาติ
ครับ
อย่างหลวงตาเนี่ย เปลี่ยนสายใย เริ่มเปลี่ยนภพชาติละ
โอ้
ถ้าหลวงตาไม่เปลี่ยนหลวงตาก็ตายแล้วไง
ครับ
<laughs> ก็เพื่อมันตายหมดแล้วพอกินเที่ยวตอนเย็นน่ะ ออกเงินเดือนออกก็ไปเที่ยวไง
ครับ
ใช่ไหมทีนี้เราไม่ทำ ไม่มีประโยชน์ ตัวเองยังไม่มีประโยชน์กับตัวเองแล้วไปมีประโยชน์กับคนอื่นเป็นไปไม่ได้ ทีนี้เวลาเรามาสวดมนต์เนี่ย จิตเราสว่าง จริงไหมล่ะ ก็บันทึก พุทธมนต์เข้าไปเป็นสายใยทุกครั้งที่สวดสว่างไม่พอนะ วิญญาณนะ มาสวดกับเราด้วยเพราะมันเป็นทุกข์
อืม ครับ
แต่ในยุคนี้นะท่านว่า วิญญาณออกจากร่างในทุกข์ 90% นะ ลองคิดดูเราในอนาคตเนี่ย มันจะมีเพื่อนเยอะขนาดไหน ไม่ว่า ไม่ต้องรอชาติหน้าหรอกเอาชาตินี้เองทำตอนเนี้ย อายุเองมากขึ้นแม่เองจะมีคน รู้จักอีกเยอะจนว่า
ครับ
ไอ้เด็กๆรุ่นหลังๆมันเห็นมันก็ชอบเราท่านว่าอย่างนั้นนะ
<chuckles> ครับ
ใหม่ๆก็งงๆเหมือนกันนะเวลาท่านสอน เพราะเราไม่เคยไง
อืม
ไม่เข้าวัดก็เข้าธรรมดาทั่วไปเนี่ย เข้าไปตามประเพณี ไหว้พระก็ไหว้ธรรมดาเนี่ยอิติปิโสนี่แหละ แต่ว่ามันท่านบอกไม่ใช่ มันต้องสวด
ครับ
มันต้องตั้งใจจริงๆเวลาสวดมันก็ต้องนึกถึงพระจริง
อ๋อ ครับ
ๆให้สายใยกับจิตเรากับพระเป็นเนื้อค่อยๆเข้าเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆ
อ๋อ เพราะอย่างสายใยกรรมทุกอย่างนะครับหลวงตาเราทุกคนเป็นคนเลือกหรือเป็นคนดึงมันมาเอง
เราทำเอง
แล้วทีนี้
อย่าไปโทษใคร
อะไรมันเป็นเหตุให้ คนหนึ่งคนได้ดึงเข้าไปในสายใยกรรมที่ดีนะครับ
มีเพื่อน มีพวกมีครูบาอาจารย์
ครับ
มีคนรู้จัก ในไปเจอกันปัจจุบันก็ชวนไป
อืมครับ
ชวนเข้า เหตุมาจากหลายอย่างนะ
โอ้
ถ้าไปต่อ มันก็ต่อ
ครับ
ถ้าไม่ต่อมันอยู่ที่คนเก็บได้ก็มากก็มากได้น้อยก็น้อย บางคนก็ได้กระจี๊ดหนึ่ง บางคนได้ยาวเลย บางคนได้ไกลเลย
ครับ
แต่ก็ได้เหมือนกันน่ะ
คือเข้ามาแล้วก็อยู่ที่ตัวเองอีกที่กรรมตัวเองว่าตัดรอนหรือเปล่า
ใช่ ใช่
อืม
พอนำกรรมแต่ละคนนำกรรมมาด้วยไง
ครับ
ทั้งดีและไม่ดีเนี่ย
อืม
ตอนที่เราทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันกรรมใหม่
ครับ
ปัจจุบันมันเป็นอนาคต ที่อยู่ทุกวันมันมาจากอดีต
อืม
นี่คือความเป็นจริง
ครับ
เพราะนั้นจะไปตื่นเต้นนะสวดมนต์ไปเถอะ ถ้าเชื่อหลวงตาแล้วรวยทุกรายแหละ มีคนเริ่มจะรวยไปหลายคนแล้วเนี่ย
โอ้โห
ไอ้คนเก่าๆที่มันไม่ทำก็มันก็ ยากละ
ยากแล้ว
ป่วย
ครับ
อ้าวอารมณ์แปรปรวนเนี่ยป่วย
อืม
ถ้าอารมณ์อยู่กับพระเนี่ยถามว่า บุญคุ้มครองไหม
ครับ
บุญรักษาไหม บุญรักษามันก็ต้องนึกถึงบุญไง
ครับ
อารมณ์เสียไม่ได้อะอารมณ์เสียก็อยู่กับบุญไง เรียนยากเลย นะ ท่านถึงว่ากินนอนสวดมนต์ ไม่ใช่ธรรมดาจะใช้เวลาหน่อย
ครับ
ไม่ใช่สวดปี2ปี3ปีแล้วโอ้หลวงตาไม่ได้อะไรเลยหลวงตาสวดมนต์มาตั้งแต่อายุ29จนอายุ18แล้วตอนเนี้ย
โอ้โห ครับ
29ถึง18อายุกี่ปี79 78
ครับ
ประมาณนี้แหละกี่ปีล่ะ
อืม
ไม่มีวันไหนไม่สวด
ไม่มีหยุดเลยครับ
ไม่มี โอ้ใหม่ๆยิ่งแล้วตุ
ครับ
โอ้ ยิ่งกับ100 คูณ 100เลยอ่ะ บุญเห็นนี่เก็บหมดแหละ
โอ้
กองขยะยังนึกว่าหมาตายเลยยังแผ่เลย
<laughs> ครับ
หลวงปู่แล้วแผ่ อ้าวนี่กองขยะนี่ว่า
อืม
ช่างมันเถอะแผ่ไปแล้ว แผ่ไปแล้วไง
ครับ
เราได้เมตตาในกองขยะแล้วเนี่ย
เหมือนแวบๆเห็นถุงดำบนถนนนึกว่าซากสุนัขซากแมว
โอเคแล้ว ใช่ ไปแล้ว
<laughs> ครับ
ประมาณเนี่ยบันทึกบุญ ท่านให้บันทึกบุญ
เพราะใจโอ้มันไวนะครับเห็นแล้วมันทำเลยครับ
ใช่
ครับ
ถ้าว่าบันทึกบุญ
อืม
มันบันทึกได้ตอนมีชีวิต
ครับ
แต่เองตายแล้วมันก่อกลับ
อ๋อ
ถ้าเองบันทึกบ่อยๆมันจะเพลิน เพลินพอเองตายเองก็จะเกิดเลย
<laughs>
จนกว่าเองจะไม่เกิดนั่นแหละท่านว่า ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะรู้ว่าเกิดไม่เกิดหลวงตาถึงสาขาทั่วไปนะ ไม่อยากให้มีใครมีภาระอะไร อยากให้สวดมนต์อย่างเดียวแล้ว จริงๆ ถ้าท่านสวดได้ก็สาธุนะ ท่านสวดไม่ได้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
เรามีบริการ ฟรี ฟรีให้ท่าน มีการหมุนเวียนอะไรประมาณนี้ จะเน้นเรื่องนี้โดยตรงฮะ เพราะฉะนั้นคลื่นพวกนี้มันจะไปโลกธาตุมันจะเทือนนะ
ครับ
ตุ เปิดโลกนะ
เปิดโลกนะ
โอ้ตู ไม่เคยดูแล้วว่าเวลาสวดไปไหน ไม่ใช่ธรรมดานะ มันสวดพร้อมกันนะตู แล้วมันเป็นพวกกันนะนะแล้วเพิ่มขึ้นทุกวันเลยนะ
ครับ
เขาสวดแล้วดีเขาก็สวดนะสวดไม่ดีแล้วเขาก็ไม่สวดหรอก
อืม ครับ
บางคนสวดแล้วกลัวผีก็ไม่สวดอีกบางคนสวดแล้วอธิษฐานไม่ได้ก็หยุดสวดก็มี
ครับ
บางคนสวดแล้ว โอ้ดีไปเรื่อย
ครับ
มันกระจายไปเรื่อยๆนะมันหยุดไม่อยู่แล้วตอนเนี้ย หมดหน้าที่แล้วล่ะ
อืม
หมดหน้าที่ที่หลวงพ่อท่านมอบให้
ครับ
เรามอบเอง
<laughs>
เราอยากเองไม่ใช่จะมอบให้หรอก
ครับ
เราอยากทำเอง
อย่าง สองทุ่มครึ่ง นะครับหลวงตาทำไมหลายคนที่สวดรอบนี้ถึง สัมผัสถึงมีความรู้สึกได้ง่ายกว่ารอบอื่นนะครับ
รอบนี้มันเป็นรอบพิเศษตุ
ครับ
เคยดูหนังรอบดึกไหมตุรอบพิเศษอ่ะ
อ๋อบิ๊กซีนีม่านะครับ
งั้นนะรอบพิเศษ <laughs> มันจะเยอะ มันจะเยอะหน่อยรอบพิเศษ
ครับ
หลวงตาเน้นนะหลวงตาก็ไม่ว่าใครนะใครจะสวดไม่สวดถ้าใครเข้าใจก็โอเคไม่เข้าใจแล้วก็แล้วไปแต่ก็อธิบายให้ฟังแค่นั้นเอง เพราะว่าการสวดมนต์นะหลวงตาสวดตั้งแต่อายุ29ไง
ครับ
ถ้ามาพุทธมนต์เนี่ยนะเลี้ยงชีวิตเองด้วย เลี้ยงชีวิตเองไม่พอหน่อยเองเลี้ยงวิญญาณเลี้ยงมนุษย์ในอนาคต จริงเหรอหลวงพ่อ <laughs> เรายังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันจะเลี้ยงได้ยังไงวะเนี่ย
ครับ
จะสวดไปสวดมาจริงของท่านเนี่ย
อืม
ก็เลยไม่หยุดไง
ครับ
เวลาสวดก็พิสูจน์ไปเรื่อยๆแล้ว ใช้อารมณ์เมตตาเป็นหลัก
เมตตาเป็นหลัก
ถูก
ครับ
เมตตาเป็นหลักพิจารณาไปแผ่ไปสวดไป
เพราะหลวงตาเคยบอกว่าตอนที่ไปหาหลวงปู่นะครับหลวงปู่ก็ให้พระองค์หนึ่งให้คู่มือการปฏิบัติมา
ใช่ อย่างนี้แหละอย่าง ในแผ่นพับนั่นแหละ
แล้วหลวงปู่ก็บอกว่าหมดหน้าที่ข้าแล้ว
ใช่
แค่นี้นะครับ
เองสวดก็ได้เองไม่สวดก็เรื่องของเอง <laughs> เสร็จแล้ว เราก็เที่ยวไปหาท่าน
ครับ
ที่ไปเนี่ยอยากไปฟัง อยากเมื่อก่อนไปแล้วมันไปสวดมนต์ในกุฏิท่านได้ไงแต่มันน้อย
ครับ
เราก็เข้าไปสวดเข้าไปบ่อยครั้งบ่อยครั้งบ่อยครั้งมันก็ อย่างว่ามันก็ติดอ่ะ
อืม
เจ้าโวติดเป็น10 ปีอะทุก
ครับ
10 กว่าปีอะ ถึงได้บวชอ่ะ
ในกุฏิหลวงปู่มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลยมีแต่พระ <laughs> มีแต่ไหพระ
ครับ
มีพระ ไม่มีอะไรสักอย่าง ของทุกอย่างที่เขาถวายท่านให้วัดไปหมดอ่ะ
ท่านแจกให้วัดหมด
ใช่พวกสังฆทานพวกนะอะไรพวกนั้นมาถวายทุกวันอ่ะแต่ว่าตอนเย็นได้ลูกศิษย์
ครับ
ยกไปถวายเจ้าวาดหมดอ่ะทั้งเงินด้วยนะ
โอ้ ครับ
บางวันหลายแสนนะ
โอ้
ท่านยกให้หมดท่านไม่เอา
ครับ
ท่านไม่ทำอะไรท่านบอกข้าไม่ทำ ข้าเต็มแล้วข้าเหลือล้นแล้วท่านบอก ไม่ทำอะไร
ครับ
ประมาณนั้นแหละ ไม่มีอะไรจุมีแต่พระ
ครับ
เวลาท่านจะให้พรท่านก็บอกอ้าว หลวงพี่ทั้งหลายให้พรพร้อมกันพระนั่นแหละ รูปลักษณ์ของท่านนั่นแหละรูปลักษณ์หลวงปู่ทวดนั่นแหละให้พรด้วยกัน
คือพระในไหในปี๊บอะไรทั้งหมดนะครับหลวงปู่บอกหมด
ถูก ใช่
ครับ
ให้พรด้วยกัน
โอ้ แล้วทำไมหลวงปู่ให้พรหลวงปู่ถึงให้พร นานจังครับหลวงตาเพราะมีคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปที่หลวงปู่ให้พรนะครับ
โอ้มันคลิปเดียวนั่นแหละหลวงตาเป็นคนอัด
ครับ คลิปนั้นหลวงตาเป็นคนถ่ายไว้
ถูก เอาเทปมา ไปถ่ายเทปจากโรงจำนำมาใหม่ๆแล้ว
โอ
เทปเป็น้ม้วนๆมาเห็นในสมัยก่อนนะ
ม้วนดำๆนะครับ
นั่นแหละ
ครับ
พอถ่ายพออัดเสร็จหลวงตาก็ ให้น้องสาวไป
อืม
ก็เอาม้วนมาก็ต่อม้วนไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนมันเป็นม้วนอ่ะ
ครับ โอ้
มันก็มีรถเสียงรถตุ๊กๆเสียงนะเขาตัดออกทีหลัง หลวงตาได้บุญอีกแล้ว
โอ้โหต้นบุญอีกแล้วนะ หลวงตาคิดออกได้ไงว่าต้องเอาไปถ่ายตอนนั้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะมันมาคิดเอง
หรือเพิ่งได้เครื่องมาใหม่ๆแล้วลองเทสดู
ไม่รู้เหมือนกันนะถือไปทำเลยมันหนักด้วยมันใหญ่ด้วยนะตุ๊
ครับ
มันไม่ใช่เล็กๆนะ
โอ้
แล้วหลวงตาก็เป็นนั่งอยู่ข้างในนู่นในกุฏิท่านนะอัด
อืม ครับ
เสียงท่านให้พรเนี่ย
อืม
พวกก็อยู่ข้างนอก
เพราะมีคนอยากฟังเรื่องหลวงปู่อีกนะครับหลวงตา
<laughs> อย่าฟังเลย เดี๋ยวจะติด
อ๋อ
<laughs> ก็บอกกันแล้วกันว่าหลวงปู่ ถ้าใคร จับท่านได้นึกถึงท่านได้ก็ชีวิตนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว อยากได้อะไรก็ได้อะ
ครับ
ท่านพูดอย่างนั้นนะพูดถึง
อืม
อย่าไปคลื่นอื่นก็ถ้าไปคลื่นอื่นเดี๋ยวคลื่นเปลี่ยน
คำว่าจับหลวงปู่นะครับ
ก็นึกถึงท่านบ่อยๆไง
อ๋อใช้ใจในการจับ
ใช่
ครับ
นึกบ่อยๆ
อืม
อธิษฐานท่านอยู่บนหัวเราเลย หรือไม่อยู่สองข้างก็ได้ จักรพรรดิข้างบน
แม้แต่ถึงแม้เราไม่เคยได้เจอหลวงปู่ แต่เรานึกถึงท่าน
ก็มองเห็นรูปอยู่ เห็นสายใยของท่าน
ครับ
บารมีท่านก็อยู่ในรูปนี่แหละ
อืม
รูปท่านก็คุยได้
ครับ
คุยได้ทุกเรื่อง สำหรับหลวงตาคุยได้ทุกเรื่องแต่ยกเว้นเรื่องหวยกันเอง <laughs> แต่คนอื่นเขาก็ขอท่านได้อยู่นะ
ครับ อืม
คุยง่ายอะคุยกับหลวงพ่อง่ายสุดแล้ว ใช้ความรู้สึกเอา
ครับ
คุยบ่อยๆมันก็จะมีเสียงตอบรับเป็นความรู้สึกนะ ที่แม้ชีวิตเราก็เริ่มไม่ได้ไปไหน มันก็อยู่กับท่านไง เพราะเราห่างท่านไม่ได้
ครับ
มันก็เลย ปกติ
มีคนถามเรื่องของศาลหลักเมืองนะครับหลวงตา อย่างเช่นว่าเขาอยู่จังหวัดไหนเขาจำเป็นต้องไปสวดมนต์ไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นๆและควรจะต้องอธิษฐานแบบใด
ศาลหลักเมือง
ครับ
ศาลหลักเมืองกับเจ้าเมืองเก่าแถวนั้นนะ เจ้าเมืองกับเจ้าเมืองไหนที่ มีความสำคัญมากก็เอามาเป็นหลักเมือง
ครับ
เพื่อที่มีประโยชน์ในพื้นแถวนั้นนะเข้าใจไหม
อืม
หลักเมืองมีทั่วไป
ครับ
หลักเมืองเมืองบางจังหวัดก็เป็นผู้หญิงนะเจ้าเมืองผู้หญิง พังงาเนี่ยผู้หญิง
ผม
เป็นเจ้าเมือง
ยังไม่เคยไปครับ
เป็นนางฟ้า
ครับ ก็
เป็นเจ้าแม่หลักเมือง เจ้าพ่อหลักเมือง
ครับ ส่วนใหญ่คือ หลักเมืองนี่ก็คือคนที่เขาเคยดูแลเมืองหรือจังหวัดนั้นๆมาก่อนในอดีต
ใช่ มีบารมีมากที่สุดหลักเมืองตอนนี้ก็คือ นครศรีธรรมราช
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
โพธิสัตว์ที่เต็มนะ
โอ้
แต่ไม่ใช่หลวงพ่อนะ
ครับ
นั่นนะ ตรงเนี้ย บารมีเยอะสุด
ครับ เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยู่จังหวัดใดเราก็ควรที่จะต้องไป
โหเราเกิดไม่กู
สวดมนต์ให้ท่าน
เราเกิดไม่ใช่ชาตินี้จังหวัดเดียว